นางเมขลาอันสถิตเที่ยวอยู่ในสาครอีกทั้งหมู่เทพยาธร เธอเสด็จจรในอากาศอีกทั้งคุณพระฤาษีผู้ประสิทธิ์ประสาทครูผู้รู้สมเวทสมยาสัพยาสัพพคาถา และอาคมเธอจงเสด็จมาจากที่ทุกสถานข้าพเจ้าทั้งหลายขอนมัสการกราบไหว้ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งคุณว่านคุณยาคุณมนตาคุณคาถาขอให้เป็นสีสิทธิเดโชชัย อีกทั้งอักขระที่มีฤทธิ์อีกทั้งนิคหิตที่เที่ยวไกลอักขระใดๆเชิญมาสถาพร ทุกพระเวสสโมสรพระอิศวรจะอวยพรประสาทประสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในการประกอบพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกวัตถุมงคล ท้าวเวสสุวรรณรุ่นมีทองเหลือล้น วัดทอง วัด วัดทองเหลือแห่งนี้โดยอิสรานุภาพ สัพพสิทธิสุขังพระวันตุเม โอมนมัสสิตวาอธิปติงข้าแต่พระศรีตีพิษ พิสิทธิ์สุทธรัตนางทิคุณอดุลเทพ มหิทธิมเหสวนวราศีปรมปรเมศวรสุรสัพพวรางสิริดำรงศักดิ์ และเอกอัควชิรหัตถ์วัชรินทร์ปินสุทัศน์ทิพยเทวราช และอมรนิวาสผู้รักษาสัปดาห์พิธีเลิก ในโลกนี้ณการระบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายจะจะขอกระทำกรรมวิธีตามคติประเพณีบัพพพิสัยจารีตโบราณ ขอเดชาภินิหาร สัพพะอำนวยธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจในพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นมีทองเหลือล้น ด้วยบารมีหลวงพ่อช่วยสุมังคโร วัดทองเหลือแห่งนี้ซึ่งมีคุณโยมประสบโชคแสงธรรมพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานทุกท่านโดยอิสรานุภาพชยชยะ ขอพรบรมอิศวรมเหสวนสุรีศรีวราราชธิปไตยไกรราชชยชยะ ขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาราธิปรวิสิทธิ์ชยชยะ ขอพรเทพผู้เรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพะอนันต์จักรวาลภูมิภาคไกลวัน สัพพเกาะละเมาะฝั่งขลุกลัดดาวันวารีสิงขอนชนลกากาศ ดำเนินหนหาวสถานทิพยพิมานอมรทิพเทวสำนัก ขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณา เชิญช่วยบำรุงรักษาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุปถัมภ์ ธรรมมงคลหลวงพ่อช่วยเจ้าอาวาสวัดทองเหลือแห่งนี้พร้อมด้วยคุณโยมประสบโชคแสงธรรมประธานคณะกรรมการจัดสร้าง พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกท่าน ให้เป็นผู้เกษมสุขสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อ เทอญ